There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across.
สวัสดีครับก็เช้านี้นะครับก็ยังอยู่ที่ Kings Roman นั่นเองครับวันนี้ในส่วนของโครงการ Kings Roman เขาพาเรามาเที่ยวชมนะครับในส่วนของการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใน Kings Roman นั่นเองจุดนี้ครับเราเรียกว่าสวนอุทยานครับด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของพวกต้นไม้ที่เขาปลูกไว้นานแล้วครับตรงนี้เขาเรียกว่าต้นดอกงิ้วนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวนอุทยานที่รองรับนักท่องเที่ยวให้มาเดินพักผ่อนหย่อนใจกันนั่นเองครับ
对对对对对。
การมาเที่ยวคิงโรมันนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าไกด์ท้องถิ่นของเขาเนี่ยคอยต้อนรับของเราอยู่แล้วนะครับทีนี้ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหรือว่าข้อมูลต่างๆเราก็ต้องรับรู้รับทราบจากเจ้าหน้าที่หรือว่าคนท้องถิ่นตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้น้องอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีค่ะ
อ่า
ชื่ออะไรคะสบายดี
สบายดี หนูชื่ออันอันนะคะ เป็นคนลาวเป็นไกด์อยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะน้องอันก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นมัคคุเทศก์หรือว่าเป็นไกด์นำเที่ยวที่ของ Kings Roman เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใครมาเที่ยว Kings Roman ได้เจอน้องอันอันแน่นอนนะครับตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนคะน้องอันอัน
สถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าเกาะดอนซาวนะคะ แล้วก็ข้างในสวนที่เราอยู่นี้ก็คือเขาจะเรียกว่าป่องเยี่ยมสามเหลี่ยมคำข้างในสวนนี้ก็คือจะเต็มไปด้วยต้นดอกงิ้วและตอนนี้ช่วงที่เรามาก็คือเป็นช่วงที่เทศกาลดอกงิ้วบานนะคะ ก็คือจะมีจัดงานก็คือประกวดนางสาวดอกงิ้วบานนะคะ
แล้วตรงที่เรายืนตรงจุดนี้ด้านหลังของเรามันเป็นอะไรอ่ะน้องอันสัญลักษณ์อะไรคะ
ด้านหลังนี้นะคะถ้าเป็นภาษาลาวเขาก็จะเรียกว่าเทพธิดาต่อต้านยาเสพติดนะคะ
อ่า อืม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 
เทพธิดาต่อต้านยาเสพติดนี้ก็คือเขานำมาจากยุโรปเพราะว่ายาเสพติดก็คือมีต้นกำเนิดมาจากยุโรปเขาก็เลยนำเทพธิดามาตั้งไว้ที่นี่เพราะว่าเมื่อก่อนที่นี่ก็คือจะเป็นยุคของยาเสพติดแพร่กระจายของที่นี่เยอะมากเลยฉะนั้นเขาก็เลยนำเทพธิดาองค์นี้มาตั้งไว้ที่นี่เพื่อเป็นการ
อื ม
ปกปักรักษาที่นี่ให้ห่างไกลจากยาเสพติดตอนนี้ก็คือพัฒนาก้าวกระโดดไปแบบไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วใช่
อ๋อ ไม่เหมือนเมื่อก่อนก็คือไม่มียาเสพติดแล้วแต่อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ให้บอกให้รู้ว่าตอนนี้ไม่มียาเสพติดแล้วนั่นเองเนาะโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวตรงจุดอื่นกันต่อนะครับแล้วก็ตามกันไปเรื่อยๆครับไปกันครับ
ใช่ ใช่
น้องอันอันคะตอนนี้เราอยู่จุดไหนเอ่ย
ตอนนี้นะคะจุดที่เรายืนอยู่เขาจะเรียกว่าหอวางแสดงวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะ
ข้างในก็คือจะมีวัฒนธรรมที่เขารวบรวมเอามาไว้ที่นี่ข้างในจะมีการโชว์รูปภาพของ 19 ประเทศนะคะ เพราะว่าเมื่อปี
อืม
2019 เขาได้เชิญนักแต้มจาก 19 ประเทศ หรือว่านักวาดรูปนั่นเองคือมาวาดรูปแข่งขันกัน แล้วก็คือมีอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 แล้วก็วางไว้ข้างในนี้ แล้วก็ยังมีการพัฒนาของเขตเศรษฐกิจด้วยนะคะ เพราะว่าเขตเศรษฐกิจของเราคือเริ่มพัฒนาตั้งแต่ปี 2007 นะคะ มาถึงปัจจุบันก็คือ 2024 ก็คือพัฒนาได้ทั้งหมดก็คือ 17 กว่าปีแล้วนะคะ เขาก็คือจะรวบรวม ข้อมูลแต่ละชนิดคือไว้ข้างในให้เราได้ไปอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องหัตถกรรมต่างๆ วางไว้ข้างในเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ในปี 2007 รัฐบาลลาว
จริงๆก็คือแสดงในส่วนของประวัติความเป็นมาของเริ่ม่การก่อสร้างของ
ใช
Kings Roman ตั้งแต่เมื่อปีคริสตศักราช 2007 พี่ทราบมาว่าได้รับสัมปทานในการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้อยู่ประมาณ 99 ปีใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
99 ปีนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2007 นั่นเอง ถ้าบวกไปอีก 99 ปีก็จะอยู่ที่ปี 2106 นั่นเองนะครับ โอ้โห อีกไกลครับอีกไกลเนาะ ก็ข้างในจัดแสดงในส่วนของประวัติความเป็นมานะครับแล้วก็สิ่งของต่างๆ
ใช่
ใช่ไหมครับที่รวบรวมอยู่ข้างในนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมข้างในกันนะครับไปเข้าไปชมข้างในว่ามีอะไรกันบ้าง ไปกัน น้องอันกลุ่มบ้านแถวนี้ที่เราเห็นกันอยู่ด้านหลังเรากับด้านหน้านี่มันเป็นบ้านอะไรกันนะคะ
กลุ่มบ้านที่เราเห็นนี้นะคะก็คือจะเป็นกลุ่มบ้านของมีทั้งชนเผ่าคนลาวคนพม่าแล้วก็คนไทยใหญ่นะคะเพราะว่าสามเหลี่ยมคำก็คือสามเหลี่ยมประเทศอยู่ด้วยกันเขาก็เลย
ค่ะ อืม อ๋อ
รวบรวมวัฒนธรรมของสามประเทศนะคะมาไว้ที่นี่เพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวจีนหรือว่าฝรั่งที่เขาไม่เคยเห็นมันแปลกหูแปลกตา
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยรวบรวมมาไว้ที่นี่ให้คนได้ดู
เข้ามาชมเข้ามาเที่ยวกัน
ค่ะ ใช่ คนจีน
อันนี้ก็จะเป็นของบ้านของชนเผ่าพม่าใช่ไหมคะ
อันนี้ของพม่า
อ๋อค่ะ
ข้างในก็คือจะรวบรวมชุดชนเผ่าแล้วก็
อ๋อแสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่อะไรพวกนี้และด้านนี้อะคะ
ข้าวของ ใช่ค่ะ อันนี้
ตรงนี้เป็นของบ้านอะไรคะชนเผ่าอะไร
ฝั่งนี้จะเป็นโซนของหมู่บ้านคนไทยหรือว่าไตลื้อไทยใหญ่
อ๋อ อืมไทยลื้อไทยใหญ่เนาะ ไปเดินเที่ยวกันต่อจ้า แล้วก็ถึงอีกจุดหนึ่งนะครับน้องอันอันตรงนี้เป็นสถานที่อะไรคะด้านใน
อันนี้นะคะเขาจะเรียกว่าหอต่อต้านยาเสพติด
ค่ะ อืม
ข้างในก็คือจะรวบรวมยาเสพติดแต่ละชนิดของทั่วอาเซียคือมาไว้ข้างในนี้เลยให้คนเข้าไปแล้วก็ให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับยาเสพติดนะคะหอนี้ถ้าเราดูจากด้านบนดูลงมาก็คือจะเป็นรูปกุญแจ ให้เราเข้าไปข้างในแล้วก็เปิดใจเรียนรู้เกี่ยวกับยาเสพติด
อืม
ถ้าเรารู้แล้วก็คือจะสามารถหลีกเลี่ยงแล้วก็ออกห่างจากยาเสพติดได้นะคะ
เยี่ยมเลยในเขตเศรษฐกิจตรงนี้เขาก็พยายามต่อต้านยาเสพติดนะครับก็จะแสดงครับว่าโทษของยาเสพติด
ใช
ด้วยใช่ไหมคะ
่ใช่
ว่าโทษของยาเสพติดถ้ากินเข้าไปเนี่ยเขาจำลองขึ้นมาให้ดูนะครับว่าข้างในเนี่ยเกี่ยวกับระบบร่างกายว่าจะส่งผลร้ายต่อร่างกายยังไงแล้วก็ยังมียาเสพติดให้ดูด้วยมาเที่ยวตรงจุดนี้ก็เราสามารถเข้ามาเที่ยวชมตรงจุดนี้ได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในนะครับ
ค่ะหมอ
เข้าห้องน้ำก่อน
ถ้างั้นรอเขาเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวหนูรอตรงนี้นะคะเข้าห้องน้ำรวมตัวตรงนี้นะคะ
เป็นไกด์
那边上厕所要上厕所。
เข้าสวนใจจะนับเป็น
เข้าห้องน้ำ
ขอบคุณครับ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 ได้ครับ
อันนี้จะเป็นต้นดอกฟิน
กินนิดเดียว
อันนี้แบบเขาจำลองมาให้เบิ้งอันนี้
อันนี้ เรียนหนังสือเด็กๆรู้จัก ยาเสพติดได้ ทำให้ร่างกายไม่ดีไหมทำอย่างนี้ให้รู้หรือเปล่า
หมวยใช่ไหมหมวยใช่ไหม
ดอกเมย เดี๋ยวหนูไปก่อน
อ้าวมึนเลยไปทางไหนเนี่ย
น้ำมันไหล
เอาแล้วครับไกด์เริ่มพาหลงแล้ว
เอา กลับทางไหนครับเนี่ยตอนนี้เนี่ย
จริงๆมันเลี้ยวขวาไม่ใช่หรอ
ใน
ลงทางลงทาง
ลงทาง
啊，这边这边这边啊，是第一次来又会迷路啦。对了，这个这边。
โอ้โห แย่แล้ว มีอยู่ 3-4 คนครับขำเล่าอยู่ตอนนี้ หมักเมบหมักเมบ นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
ก็ว่าจะไม่มีอาการแล้วนะ
หัวหน้ามาเที่ยวผับนะครับผับอะไรเอ่ย ผับจีนผับจีน
4个人4个人 เราสามารถเปิดเพลงในนี้ได้ไหม
他们先走了，没事，等他们先走，有点多。
จะมีหลายชนิดมากบางชนิดเราก็คือยังไม่เคยรู้จักเลยก็คือจะรวมมาไว้ข้างในนี้หมดเลย แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นกัญชา ที่ลาวยังไม่ถูกกฎหมายนะกัญชา ยังไม่ได้นะที่ลาวอ่ะยังเป็นแบบผิดกฎหมายอยู่ถ้าใครเจอก็คือไม่ได้
อันนี้ของปลอมใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นดอกฝิ่นที่เขาจำลองขึ้นมาให้เราดูอันนี้แหละต้นกำเนิดของยาเสพติดก็คือต้นนี้เลยที่เขานำ
ไอตัวสำคัญเลยใช่ไหม่
ใช นี่ข้างในนี้ก็คือจะใช่หมดเลยยาเสพติด รวบรวมมาไว้ข้างในนี้เราสามารถเปิดดูข้างในได้นะคะ
这个地方呢，它就是全世界的各种毒品的样品啊，有一些是合成的。
แล้วอันนี้นะคะที่เราเห็นเป็นรูปอยู่ข้างในนี้ก็คือ
ค่ะ
ถ้าเราเสพยาเสพติดเข้าไปแล้วจะมีผลเสียต่อเราอยู่ที่ห้าที่ในร่างกายนะคะอันนี้ก็
อืม มีสมอง
สมอง อันนี้จะเป็นหัวใจ
หัวใจ
อันนี้เป็นปอด
ปอดอืม
แล้วก็มี
อันนี้เป็นอะไรลำไส้เหรอ
อันนี้เป็นข้างในของร่างกายเราเลยระบบข้างในคือจะไม่ดีคือไม่ได้เลยฮะ
อ๋อระบบข้างใน
แล้วก็อันนี้จะเป็น
ระบบลำไส้ ตับ ม้าม
คนลาวเรียกหมักไข่ลัง
อะไรนะ
หมักไข่ลัง
มาไข่หลัง
หมักไข่ลังอันนี้เรียกหมักไข่ลัง
มาไข่หลังนี่คืออะไรอ่ะ ภาษาไทย
พี่ตะวันภาษาไทย
ไตไต
ไต
อ๋อไตซึ่ง
อันนี้ตายแล้วมัน
<laughs>
ไต
หมักไข่ลัง